ครับวันนี้มาอยู่ที่สนามวู้ดบอลนะครับกำลังซ้อมอยู่ที่สเกตหนึ่งด้านใน นะครับ กำลังจะตีไปเอาเจ้ากระรอก น่ารักน่ารักนะครับ ก็มาอยู่ขวางพอดีเลย ไม่รู้จะตีไปได้ไหม นะครับ นี่ครับเจ้าหล่อน <laughs> อยู่ตรงกลางเกรดเลย นะครับ เห็นไหมวิ่งตุ๊บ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 ตัวไปนู่น นั่นนะมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับหนุนกระโดดขึ้นต้นไม้แล้ว นะครับ นี่ครับชีวิต ในสวน เล่นวูดบอลนะครับเนี่ยกำลังวิ่งกันหากินหน้าตาสวยน่ารักมากครับ นะครับนั่นกำลังขึ้นต้นไม้ทั้งคู่เลย นู่นไปแล้วครับนู่นข้างบน <laughs> ครับนี่ ก็กำลังซ้อมฟุตบอลอยู่ครับ วันนี้ก็ ตีไม่ได้ครับ เพราะว่าขวางทางไว้ <laughs> ครับ